อยู่กับผม ที พี Gamer นะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปปล้นบ้านสามหลังสี่หลังที่ไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ ก็เป็นโจรนะครับ แล้วก็ผมจะก็จะพาออกจากคุกด้วยนะครับ ให้หาของนะครับ โอ้มีคนเต้นด้วย คนเต้น โอ้ได้ stone ได้ stone นะครับ ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรไว้ครับของ ว้าว นายหนีออกไปได้ยังไงอ่ะ ว้าว เพื่อนคนนั้นเขาหนีไปได้นะ เอ้ยไม่ใช่ไม่หนี ไม่ใช่ครับ เขายังไม่หนี เขาติดอยู่ ให้หาของดีๆนะครับ อย่างเช่น พวกโรปพวก นี่นะครับได้โรปมานะครับ เลยนี่ครับให้เอาโรปไปวางตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ก็คราวนี้ก็ไม่ได้ไปปล้นธนาคารนะครับ เพราะว่าธนาคารไม่เปิดนะครับ ธนาคารปิด มันก็จะมีเวลาปิดเปิดของแต่ละที่ด้วยนะครับ อย่างเช่นบางครั้งร้านเพชรอาจจะเปิด หรือบางครั้งธนาคารอาจจะเปิด หรือไม่ก็พีระมิดนะครับ พีระมิดปล้นยากที่สุดแล้วนะครับ เพราะมันจะมีการบั๊กติดพื้นแบบไหลไปกับพื้นนะครับ แล้วเราก็จะตกลาวาตาย นี่นะครับมาปล้นบ้านหลังแรกให้เพื่อนๆขี่รถวิ่งมาทางนี้ โอ้ฮีโร่ This is hero time เดี๋ยวหนีฮีโร่ก่อนนะครับ ฮีโร่ไม่ตามแล้วโอ้นี่นะครับ ขี่มาทางนี้นะครับ หรือว่าถ้าจะถ้าจะให้ใกล้ก็มาทางนี้นะครับ นี่นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะเกิดจะเข้าไปปล้นนะครับ ให้เพื่อนๆทุบกระจกจะง่ายกว่านะครับ บางครั้งมันอาจจะรีนะครับ มันอาจจะรีบ้านแบบ มีเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ทีวีนะครับ แล้วพอขึ้นไปชั้นบนก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปนะครับ แล้วมันก็ตรงนี้จะมีเพชรนะครับ ราคาประมาณ สองพัน บาท แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดเข้าไปจะมีทีวีนะครับ ทีวีได้ประมาณ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตู้เซฟอีก สองพัน บาทนะครับ รวมเป็นบ้านหลังนี้ได้ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยนะครับ ก็ขี่เครื่องบินผ่านทางบ้านหลังแรกไปนะครับ นี่นะครับ บินมาทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีเครื่องบินก็ขี่ไปง่ายๆนะครับ มันจะเร็วกว่ารถหน่อยนึงครับ โอ้ยขี่ไม่ค่อยเก่งนะครับ โอ้ ว้าว รถกี่บาทเนี่ย โอ้ นี่มันรถ game pass นะครับ มันก็จะมีรถ game pass อยู่ราคา ห้าสิบ Robux นะครับ เป็นรถหน่วยสวัสดนะครับ เป็นรถคุมเกาะ ล้อมันจะพังยากมากเลยครับ ส่วนเครื่องบินมันก็อาจจะโดนยิงตกได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่ารถนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆมาทางนี้นะครับ แล้วก็ทุบกระจกเข้าไปนะครับ โอ้ ตอนนี้มันยังไม่ดีนะครับ มันก็เป็นบ้านฝาแฝดกับหลังเมื่อกี้นะครับ มันได้เงินเท่ากันได้ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ขี่ไปต่อไปเลยนะครับ โอ้ รถเครื่องบินคว่ำ เครื่องบินที่ผมใช้ราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ต้องเก็บเงินนานมากนะครับ ไม่นานมากเท่าไหร่ถ้าปล้นบ้านหลังพวกนี้นะ นี่นะครับก็เป็นอีกที่หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมเสริมให้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นร้านคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เขาจะให้เราไปปล้นได้นะครับ นี่นะ ให้เพื่อนๆเลี้ยวมาทางนี้นะครับ โอ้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  ฮีโร่ This is hero time นี่นะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปปล้นเลยนะครับ ข้างหน้ามันก็จะมี มันก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ กระป๋องนะครับ กระป๋องใส่ตังค์นะครับ กระป๋องแบบ เพื่อความพึงพอใจของลูกค้า แล้วก็ มี พวกที่เก็บเงินอีกสองที่นะครับ ได้ประมาณสองร้อยบาทนะครับ อ้าว อ๋อ มันรีนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะได้ตู้เซฟนะครับ ตู้เซฟราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็รวมตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สามพัน ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วพอปล้นตรงนี้เสร็จก็มาปล้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บเงินนะครับ สามที่นะครับ แต่ตอนนี้มันรีนะครับ โอ้ ว้าว โจร นายทำอะไรนะเพื่อน โอ้ รถแพง ก็มันก็จะมีระบบสปอนรถนะครับ ก็มันจะมีผมซื้อไว้เยอะเลยแหละ เจโบ นี่นะครับ เป็นรถ เป็นรถที่เลเวลห้าสิบได้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมแรงห้าสิบสามนะครับ ผมก็เลยได้มาตั้งแต่แรงห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ก็มีที่ปล้นสามที่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ